ธรรมะไม่เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนใจที่มองโลก เพราะโลกภายนอกอาจวุ่นวายเพียงใด หากใจเรานิ่งได้ โลกทั้งใบก็เบาลงทันที เจริญพร สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม วันนี้ขอชวนทุกท่านหยุดพักใจ หยุดวิ่งตามโลกที่หมุนเร็ว แล้วหันกลับมามองใจของตนเอง หลายคนหวังให้โลกสงบ แต่กลับลืมฝึกใจให้สงบก่อน หลายคนอยากให้ชีวิตราบรื่น แต่กลับปล่อยใจให้ไหลไปตามอารมณ์ พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างลึกซึ้งว่า เหตุแห่งทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่ความยึดมั่นในใจเราเอง ธรรมะไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนคนอื่น ไม่ได้มีหน้าที่ไปจัดระเบียบโลก แต่มีหน้าที่ปลุกสติให้เราเห็นความจริง เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นชัด ใจก็คลาย เมื่อคลายได้ ทุกข์ก็บางลง เมื่อใจไม่ดิ้นรน คำพูดร้ายก็ไม่บาดลึก เหตุการณ์หนักก็ไม่กดทับ ความคาดหวังก็ไม่กลายเป็นโซ่ตรวน เพราะใจที่มีสติจะรู้เท่าทันอารมณ์ก่อนที่อารมณ์จะพาใจไปไกล ความสงบไม่ได้อยู่ปลายทาง ไม่ได้รอวันที่ชีวิตพร้อม แต่เกิดขึ้นได้ทันที ในขณะที่เรารู้ลมหายใจ รู้ความคิด และไม่เผลอเป็นทาสของมัน นี่คือธรรมะที่มีชีวิต ไม่ใช่แค่คำสอนบนกระดาษ เมื่อใจเปลี่ยน มุมมองต่อโลกก็เปลี่ยน จากโลกที่น่าแบก กลายเป็นโลกที่น่าเรียนรู้ จากปัญหาที่น่ากลัว กลายเป็นครูที่สอนให้ใจเติบโต ขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึก ค่อยๆรู้ ค่อยๆวาง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน เพราะทุกก้าวที่มีสติ คือก้าวที่พาใจเข้าใกล้ความสงบ เมื่อใจเริ่มมองโลกด้วยความเข้าใจ เราจะพบว่าโลกไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิด แต่เป็นใจเราต่างหากที่เคยเร่ง เคยต้าน และเคยฝืน ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของผู้ละโลกเท่านั้น แต่เป็นเครื่องเตือนใจของคนธรรมดา ที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้ก่อนแก้ รู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ เพราะถ้าไม่รู้ต้นเหตุ ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน ใจก็ยังพกความทุกข์ติดตัวไปเสมอ แต่เมื่อรู้ทัน ความทุกข์จะค่อยๆหมดอำนาจเหนือใจ หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ แต่เพราะความคิดที่ซ้ำซ้อน คิดแล้วคิดอีก ยึดแล้วไม่ยอมวาง ธรรมะจึงสอนให้ดูความคิด ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องดัน เพียงรู้ว่าเกิด รู้ว่าดับ แค่นี้ใจก็เริ่มเป็นอิสระ เมื่อใจไม่เอียงตามรัก ไม่ไหลตามชัง ชีวิตจะเบาลงอย่างน่าประหลาด คำชมไม่ทำให้หลง คำนินทาไม่ทำให้ใจพัง เพราะใจตั้งอยู่บนฐานของสติ ไม่ใช่ฐานของอารมณ์ ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการมีใจที่พร้อมรับปัญหา รับด้วยความเข้าใจ รับด้วยปัญญา และปล่อยวางได้ในเวลาที่ควร เมื่อใจเริ่มตั้งมั่นในธรรม เราจะค่อยๆเข้าใจว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ก็สามารถสงบได้ ไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างดังใจ ก็สามารถมีความสุขได้ เพราะความสุขที่แท้ไม่ได้เกิดจากการครอบครอง แต่เกิดจากการไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสในใจ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดควรยึดถือว่าเป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อใจยอมรับความจริงข้อนี้ได้ ความกลัวการสูญเสียจะค่อยๆเบาบาง ความกังวลต่ออนาคตก็จะลดลง และปัจจุบันขณะจะมีคุณค่ามากขึ้น คนจำนวนมากเหนื่อย ไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เพราะใจแบกเรื่องเก่า ห่วงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ธรรมะจึงสอนให้กลับมาอยู่กับขณะนี้ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า อย่างรู้ตัวและไม่หลง เพียงเท่านี้ ใจก็พักได้โดยไม่ต้องหนีไปไหน เมื่อใจไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญาจะค่อยๆปรากฏ เราจะเห็นทางออก แม้ในวันที่เหมือนจะมืดมน เราจะรู้ว่า อะไรควรทำ อะไรควรวาง อะไรควรอดทน และอะไรควรปล่อยผ่าน นี่คือผลของการมีสติที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ธรรมะไม่เคยเร่งให้ใครดีทันที ไม่เคยบังคับให้ใครเปลี่ยนในวันเดียว แต่ชวนให้ค่อยๆรู้ ค่อยๆเห็น และค่อยๆเปลี่ยนจากภายใน เพราะการเปลี่ยนที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากใจที่เข้าใจ ไม่ใช่ใจที่ถูกกดดัน เมื่อใจอ่อนโยนต่อตนเอง เราจะอ่อนโยนต่อผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ความโกรธจะมีที่ยืนสั้นลง ความเมตตาจะมีที่ว่างมากขึ้น สังคมอาจยังวุ่นวาย แต่ใจเราจะไม่วุ่นตาม นี่คือการอยู่ในโลก โดยไม่ให้โลกครอบงำใจ
ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่า ทุกครั้งที่เราหยุดรู้ตัว ทุกครั้งที่เราวางอารมณ์ได้หนึ่งเรื่อง คือชัยชนะของใจ คือการเดินตามรอยพระพุทธองค์ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่พาออกจากความทุกข์ และเมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับความสงบ เราจะค้นพบว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาเพิ่ม แต่คือสิ่งที่ถูกเปิดเผย เมื่อใจหยุดดิ้นรน หยุดเปรียบเทียบ หยุดเอาตัวเองไปผูกกับความคาดหวังของโลก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักความพอดี พอดีในความคิด พอดีในคำพูด และพอดีในการกระทำ เพราะความพอดีคือรากฐานของความสงบ เมื่อใจไม่สุดโต่ง ทุกข์ก็ไม่ท่วมท้น สุขก็ไม่หลอกลวง หลายครั้งที่ใจเราแกว่ง เพราะอยากได้มากเกินไป หรือกลัวเสียมากเกินไป ธรรมะจึงสอนให้เห็นตามจริงว่า สิ่งที่ได้มาก็ต้องจากไป สิ่งที่จากไปก็เคยเป็นเพียงของชั่วคราว เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่หลงดีใจเกินเหตุ และไม่จมทุกข์เกินจำเป็น การมีสติไม่ใช่การทำให้ใจนิ่งตลอดเวลา แต่คือการรู้ทัน แม้ในขณะที่ใจยังไม่นิ่ง รู้ว่าเผลอก็กลับมา รู้ว่าหลงก็วางลง ทุกการรู้ตัวคือการตื่น ทุกการตื่นคือการคลายทุกข์ เมื่อใจเริ่มตั้งอยู่บนปัญญา ความเมตตาจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน เมตตาต่อตนเอง ไม่โทษตัวเองในสิ่งที่พลาด เมตตาต่อผู้อื่น ไม่แบกความโกรธไว้นาน เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ทุกคนต่างก็ทุกข์ตามเหตุปัจจัยของตน โลกอาจยังเต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขันและเสียงรบกวน แต่ใจที่มีธรรมจะรู้จักหยุด รู้จักฟังความเงียบ และรู้จักกลับบ้านคือใจตนเอง โดยไม่ต้องหนีจากโลกใบนี้ ขอให้ทุกท่านค่อยๆเดิน เดินด้วยสติ เดินด้วยปัญญา และเดินด้วยใจที่อ่อนโยน ไม่ต้องกลัวช้า เพราะทางธรรมไม่วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความถูกต้องของใจ เมื่อใดที่ใจเป็นอิสระ เมื่อนั้นโลกจะไม่หนักอีกต่อไป นี่คือธรรมะที่ยังมีลมหายใจ ธรรมะที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และธรรมะที่เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นบทเรียนของปัญญา
และเมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย เราจะเข้าใจว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แค่ไม่ขาดสติก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องมีคำตอบครบทุกเรื่อง แค่มีใจที่พร้อมยอมรับความจริง ก็สามารถอยู่กับความไม่แน่นอนได้อย่างสงบ
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราไม่ประมาท เพราะความไม่ประมาทคือเกราะของใจ ทำให้เราไม่เผลอใช้ชีวิตไปกับความหลง ไม่ปล่อยวันคืนให้ผ่านไปโดยไร้ความหมาย เมื่อมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ แม้เรื่องเล็กน้อยในชีวิต ก็กลายเป็นบทเรียนแห่งปัญญาได้ หลายคนรอให้ชีวิตดีขึ้นก่อน จึงจะเริ่มมีความสุข แต่ธรรมะสอนกลับกันว่า เมื่อใจรู้จักพอ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นทันที เพราะความสุขไม่ได้รอเงื่อนไข แต่เกิดจากการวางเงื่อนไขในใจ เมื่อใจไม่แบกอดีต ไม่กังวลอนาคต ปัจจุบันจะเปิดพื้นที่ให้ความสงบ เราจะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเต็มที่ พูดอย่างรู้ตัว คิดอย่างมีปัญญา และใช้ชีวิตอย่างไม่หลงลืมตนเอง ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องของวันพระเท่านั้น แต่คือการฝึกใจในทุกวัน ฝึกฟังโดยไม่ตัดสิน ฝึกมองโดยไม่ปรุงแต่ง ฝึกอยู่กับความจริงโดยไม่หนี เมื่อฝึกบ่อยเข้า ใจจะค่อยๆแข็งแรง โดยไม่ต้องแข็งกระด้าง และเมื่อใจแข็งแรง เราจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของใครง่ายๆ ไม่ปล่อยให้ความคิดของคนอื่น มากำหนดคุณค่าของชีวิตเรา เพราะเรารู้แล้วว่า คุณค่าที่แท้จริง อยู่ที่ความสงบและความดีงามภายในใจ ขอให้ธรรมะเป็นเหมือนลมหายใจลึกๆ ที่พาใจกลับมาสู่ความเรียบง่าย ในวันที่โลกเสียงดัง เป็นหลักให้ใจยืนในวันที่ชีวิตสั่นคลอน และเป็นเพื่อนแท้ในวันที่เราต้องเดินลำพัง เมื่อใจได้สัมผัสความสงบจากภายใน เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อใจไม่ต่อต้านความจริง ไม่วิ่งหนีความเป็นไปของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราอยู่กับเหตุ ไม่หลงไปยึดติดที่ผล เพราะเมื่อเราทำเหตุให้ถูกต้อง ผลย่อมเป็นไปตามธรรมดา หากใจเราดี มีสติและมีปัญญา แม้ผลจะไม่ดังใจทุกครั้ง ใจก็ยังสงบและมั่นคงได้ หลายครั้งที่เราทุกข์ เพราะอยากควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อยากให้คนอื่นเป็นดังใจ อยากให้โลกเป็นอย่างที่เราคิด ธรรมะจึงสอนให้รู้จักวาง วางในสิ่งที่เกินกำลังของใจ และรับผิดชอบเฉพาะสิ่งที่เราทำได้ เมื่อใจรู้จักขอบเขตของตนเอง ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เพราะเราเข้าใจแล้วว่า แต่ละคนมีเส้นทางของตน และหน้าที่ของเราคือ เดินเส้นทางของเราให้ดีที่สุด ด้วยใจที่ไม่หลง ธรรมะจึงสอนให้เราเห็นคุณค่าของความเงียบ ความเงียบที่ไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความรู้ตัว ในความเงียบนั้น ใจจะได้ฟังเสียงของตนเอง ได้เห็นความคิดเกิดและดับ และได้เรียนรู้ที่จะไม่เชื่อตามทุกความคิดที่ผุดขึ้นมา เมื่อไม่เชื่อทุกความคิด ความทุกข์จะลดลง เมื่อไม่เอาอารมณ์เป็นตัวตัดสินชีวิต ปัญญาจะทำงานได้ชัดเจนขึ้น นี่คืออิสระภายในที่ไม่มีใครสามารถมอบให้เราได้ นอกจากการฝึกใจของเราเอง ขอให้ทุกท่านค่อยๆสะสมความดี สะสมสติ และสะสมปัญญา ไม่ต้องหวังผลเร็ว ไม่ต้องท้อเมื่อยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนของใจเป็นการเปลี่ยนที่ลึก และต้องอาศัยเวลาแห่งความอดทน ในวันที่ใจอ่อนล้า ขอให้กลับมาหายใจรู้ตัว ในวันที่โลกทำให้สับสน ขอให้กลับมาฟังธรรมในใจตนเอง แล้วเราจะพบว่า ความสงบไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่รอให้ใจเราหยุดค้นหา
ก่อนจากกันในวันนี้ ขอฝากธรรมะสั้นๆ ไว้เป็นที่พึ่งทางใจ เมื่อใดที่โลกทำให้เหนื่อย อย่าเพิ่งโทษชีวิต แต่ลองหันกลับมาดูใจ เพราะใจที่มีธรรม จะไม่พาเราหลงทาง แม้ในวันที่มืดมนที่สุด ธรรมะอาจไม่แก้ปัญหาทุกเรื่องให้หายไป แต่จะทำให้เราอยู่กับทุกปัญหาได้อย่างไม่ทุกข์ เป็นแสงเล็กๆที่คอยส่องทาง เป็นที่พักใจในวันที่อ่อนล้า และเป็นพลังเงียบๆที่ประคองชีวิตให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอให้ทุกท่านเก็บธรรมะวันนี้ไว้ในใจ ฟังซ้ำได้ นำไปใช้ได้ และค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตจากภายใน เพราะทุกครั้งที่ใจสงบขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังธรรมะ เป็นเพื่อนทางใจในทุกวัน ให้ธรรมะเป็นที่พึ่ง เป็นกำลังใจ และเป็นเข็มทิศนำชีวิตไปสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง พบกันใหม่ในธรรมะตอนต่อไป ขอให้ใจของทุกท่านไม่หลงทาง ไม่เดียวดาย และมีความสงบอยู่เคียงข้างเสมอ ตลอดเส้นทางของชีวิต เจริญพร